Day to win เอ๊ะเอ๊ะพอละพอละพอแล้ว
จะหยุดยัง
เฮ้ย วันนี้เรามาลุคสวยเราจะไม่ติดตลกกัน
อ๋อ ง่ายค่ะ
ได้ใช่ไหม ทันไหม
ทำได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า ไม่ได้
ไม่ได้
เออ
โอเค ในนี้ไม่มีนี่ ในนี้ไม่ได้เขียนนี่ โอเค ก็พี่โบฝากผลงานหน่อยค่ะ เป็นไงบ้างคะช่วงนี้
ช่วงนี้นะคะก็มีซิงเกิลใหม่ละค่ะ ชื่อเพลงว่าฝังใจค่ะที่เพิ่งรับชมกันไปที่ร้องผิดกันไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
อ่า
แล้วก็ตอนนี้นะคะทุกวันจันทร์อังคารค่ะ อังคารด้วย
อังคารเนาะ
จันทร์อังคารนะคะมีละครค่ะ
โอเค
ชื่อเรื่องว่าโลกหมุนรอบเธอนะคะ อยากให้ไปดูกัน
อืม อืม
ใช่ มาดูของเราบ้างนะคะ ไม่ต้องอ่ะ
อ๋อ
ของเขามันดีของเราก็ดีพอประมาณนี้
อ่า ถ
มาดูหูน่อยมาดูหน่อย
ก อ่า ฝากพี่โบเมลดาค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฝากน้องฟรีนด้วยค่ะ ชื่นใจ
เอ้ยทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย โอเค ก็
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มาดังๆ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
โอ้ ต้องร้องพร้อมกันดังๆ สักหนึ่งรอบไหมคะ Happy birthday
To you.
Happy birthday และนี่นะคะคือคุณแม่นะคะ และเหล่าผองเพื่อนนะคะ จากเรานะคะขอเสียงกับฟรีนสโรชา
ขอให้ปีนี้เป็นปีที่มีความสุขมากๆ ก็เธอสวยอยู่แล้ว ก็ขอให้สวยขึ้นไปอีก ดังอยู่แล้วก็ขอให้ดังไปอีก ก็ขอให้เป็นปีที่มีแต่ความสุขแล้วก็ไม่เจ็บไม่ป่วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
อ่ะไหนๆน้องๆก็มาแล้วเอาแบบสั้นๆก็ได้แบบว่าความในใจสักนิดนึงอวยพรหน่อยอวยพรหน่อยเชิญค่ะ
ทุกคนเลย
ค่ะ ก็ เอาก็ทำไมทุกคนขำเลยอ่ะ
เพราะกล้องมันจับที่หนูอยู่ลูก
เราเป็นคนสวยนี่ 27 เราเป็นคนสวย
เราเป็นคนสวย เชิญค่ะ
จ้ะอ๋อรู้ด้วย
อ๋อพอทราบค่ะ
แล้วขอให้แบบเอ้า ขอให้พี่แบบมีความสุขมากๆแบบว่าไม่ป่วยบ่อยๆใช่แล้วก็งานเยอะๆเงินเยอะๆปังๆแล้วก็ตลกแบบนี้ไปเรื่อยๆแบบเลิศๆ
ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ท่านต่อมาท่านต่อมา
อ๋อขอให้พี่ฟรีนสุขภาพแข็งแรงแล้วกันค่ะ แล้วก็ขอให้คนรักมากมายแบบนี้ แล้วก็รักขึ้นเรื่อยๆทุกๆวันเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะฝั่งนะคุณนิชาฝั่งนู้น
ค่ะ ขอให้พี่ฟรีนสวยๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ มีคนรักเยอะๆ นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่แพรมาพี่แพร
หนูมีทุกอย่างแล้วขอให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะ
นะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ก็วันนี้มีคนรักฟรีนเยอะมากๆเลย ก็ขอให้เยอะขึ้นเยอะขึ้นไปกว่านี้อีกร้อยเท่าพันเท่าเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับนักแสดงนะคะ ฝันรักนี่มาตรงนี้ดีกว่าบุรุษหนุ่มคนเดียวที่ใส่เสื้อกล้าม เฮงๆขยับขึ้นมายังไง
เขาบอกว่ามาดูคอนเสิร์ตเพื่อนไง
อ๋อโอเค
ผมก็
เอาก็คอนเสิร์ตเพื่อนไหนๆวันนี้เพื่อนคนไหนเพื่อนคนไหนลองชี้สิลองชี้เพื่อนคนไหน ไม่ได้ไม่ได้พ่อมันแบบชี้จนอย่างนี้
ต้องชี้ยังไง
แบบอย่างนี้นิดนึงเออ
อย่างนี้หรอ
ไม่ต้องมา โอ้ยอวยพรหน่อยครับ
อะไรไม่รู้
ไม่รู้
ข้ามเลยข้ามเลย
ข้ามเลยอ๋อโอเคอะไรมาตั้งใจฟังมากกูคาดหวังนะเนี่ย
อุ้ย
คาดหวังเลยเหรอ
คาดหวัง
คืองี้ผมว่าไม่รู้จะอวยพรอะไรแล้วกันเอาเป็นคำชื่นชมดีกว่า จากในฐานะคนหนึ่งที่ก็เห็นฟรีนมาตั้งแต่แรก
ครับ
แล้วก็ ฟรีนเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งที่หัวใจใหญ่มาก นะครับไม่ว่าจะในเรื่องของการดูแลคุณแม่ ดูแลเพื่อนมีฟัฟฟี่ก็ดูแลเต็มที่มีแฟนคลับก็ดูแลด้วยหัวใจ ดูแลงานที่ตัวเองรับผิดชอบด้วยความทุ่มเททั้งหมด
ครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องยากมากกับการที่ต้องถ่าย ละครถ่ายหนังหลาย ๆ เรื่องพร้อมกันบวกกับการทำงานคอนเสิร์ตที่สเกลใหญ่ขนาดนี้ แล้วก็ในทุกๆงานแบบ เวลามันสั้นมากๆ เวลาเราเห็นฟรีนเตรียมงาน เวลาเราเห็นฟรีนพยายาม ผมก็เลยอยากอย่างน้อยเราเป็นหนึ่งในสายตาที่เราได้เห็นในมุมเนี่ยผมอยากบอกทุกคนว่าผู้หญิงคนนี้เขาเต็มที่ มากๆที่สุดแล้วเท่าที่เขาจะทำได้เพื่อที่จะมอบความสุขให้ได้มากที่สุดให้กับ แฟนคลับของเขาทุกคนแล้วก็ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจแล้วกันครับให้กับเพื่อนผมครับ
ขอบคุณน้องเฮงค่ะ
เฮงพูดดีมาก
กดดันแล้วลูกนะ
อย่าร้องไห้
ไม่ปีนี้คุยไว้แล้วว่าจะไม่ร้องไห้
แต่ทำตามมาแล้ว
ไม่ร้องไม่ร้องปีนี้ไม่ร้อง
ค่ะ
แต่จะไม่มองหน้าฟรีนเดี๋ยวร้องไห้
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เป็นไรนะ
มองหน่อยอุ้ย เชิญค่ะ
ก็เอาจริงๆอ่ะปีคือฟรีนอ่ะก็มีพร้อมทุกอย่างแล้ว ก็ปีนี้อยากให้ฟรีนสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ ทำงานไม่ต้องเยอะไม่ต้องเยอะ แต่ว่าเงินเยอะๆจะได้ไม่เหนื่อยมาก
เออ
แล้วก็ อยากให้แบบ มีเวลาว่างเยอะๆ จะได้ไปแบบ hang out กัน
อ่า
อยากกินบิงซูเนาะ
ใช่ เพราะว่าแบบไม่นัดกันไม่ค่อยว่างไม่ค่อยได้อะไรเงี้ย ก็จะส่วนมากเวลาเจอกันก็จะเป็นเจอแบบ ทำงานแล้วก็เออไปด้วยกันอะไรเงี้ยก็อยากมีเวลาไปเที่ยวด้วยกัน ไปหมดเลยสี่คน
อืม
ทั้งหมดเลยนั่นแหละ ก็รักมากๆ เป็นกำลังใจให้เสมอมีอะไรก็ทักมาได้ตลอดเหมือนเดิม
ได้ขอบคุณค่ะพี่น้ำ
ลูกน้ำค่ะ คุยสาวน้อยของพี่ท่านต่อมานะคะเบกกี้ค่ะ
ก็ Happy Birthday อีกรอบหนึ่งใช่ก็ น้องเบคก็ขอให้พี่ฟรีนมีความสุขมาก ๆ ในทุกๆวัน มีรอยยิ้มในทุกๆวัน รักษาสุขภาพ
เหมือนกัน พอกันเลยค่ะ
ใช่พอกันก็รู้สึกว่า you have everything you มีคนที่รัก you เยอะมาก ๆ เป็นตัวของตัวเองไว้เลย เพราะทุกคนรักแบบนั้น แล้วก็ ขอให้พี่ฟรีนเติบโตแบบนี้เรื่อยๆ แล้วก็น้องเบคเป็นยังไงในวันแรกก็ยังเป็นอย่างนั้น แล้วก็จะอยู่ข้างๆเสมอนะ รักนะคะ
น้องแบกเป็นยังไงในวันแรกวันนี้ก็ยังเป็น เบกกี้ ท่านต่อมานะคะ อีกหนึ่งคนที่เราอยากจะให้กรี๊ดดัง ๆ จริง ๆ นะ
งาน เจริญรุ่งเรือง เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี และอภิมหาเศรษฐี
เลิศแม่
เจ้าแม่
เอาอีกไหม
เอาอีกเจ้า
ยังไม่จบ
อ๋อยังไม่จบ
อภิมหาเศรษฐีแล้วไง
หนูเป็นอภิมหาเศรษฐีแล้ว
ขอให้มีคนรักเมตตาลูกสาวแม่เยอะๆ
ถูก
แล้วก็จากที่ฟรีนมีพรหมวิหารสี่ให้กับทุกคน
แปลว่าอะไรอะ
พรหมวิหารสี่
ใช่ เมตตา กรุณา มุทิตา
อุเบก
และอุเบกขา
พระพุทธศาสนา 101
แต่ก็เชื่อ แม่ก็เชื่อว่าทุกคนน่ะมีเมตตากับฟรีน มีทุกคนมีความรักให้กับฟรีน
อืม
อันนี้ก็คือใน ใช้ในการดำรงชีวิตเนาะ ใช้พรหมวิหารสี่ อย่างน้อยๆค่ะ ก็จะทำให้เราอะมีความสุข ทุกคนก็มีความสุข
ใช่ทุกคนมีความสุขไหมคะ
มี
ค่ะขอให้เจริญเจริญ
ขอบคุณค่ะแม่
สาธุ
สาธุ
แล้วเดี๋ยวแม่จะอวยพรแบบนี้ให้ทุกคนค่ะทีละคนเลยในงาน
หนูจะไม่ได้มาก
หน้าดุเพราะว่าชีเป็นคนหน้านิ่งๆ
ค่ะ
ใช่ใช่
นิ่งเนาะ
อืมนิ่งแต่พอแบบ
นิ่ง
you get to know her อะชีจะแบบว่ากลายเป็นคนตลกอะ เออเล่นตลกทั้งวัน แล้วชีก็จะแบบ หนูรู้สึกนะว่ามีอะไรบางทีก็ ไม่ค่อยพูดในบางครั้ง เออ มาพูดกับพี่น้ำ
อ่า
ใช่ก็ <laughs> แต่ว่าพอหลังจากเราได้แบบทำงานด้วยกันไปคาเฟ่ไปนู่นนี่นั่นด้วยกันอ่ะเริ่มสนิทกันแล้วก็เริ่มโอเคเขาเป็นพี่สาวคนหนึ่งเลยที่น่ารักมากๆ
น่ารักมากๆเป็นพี่สาวหนึ่งคนที่น่ารักมากๆเฮง
นะ
สมอง ระวังลื่นเฮง
อ๋อโอเค
เพราะแล้วมาจากใครมาจากพี่ <laughs> มาจากพี่เองก่อนจะลงขอฝากคนละหนึ่งอย่าง
ลงแล้วเหรอ
ใกล้แล้วล่ะ
อ๋อไล่แล้วเหรอ
แล้วจำในสคริปต์นะเดี๋ยวเราพอไหมแล้วสคริปต์ต่อไปอ่ะ เตรียมแล้วล่ะเตรียมแล้วล่ะ
เตรียมละ
เราคือเตรียมเลยเราเตรียมสนุกกันแบบบึ้มบ้าม
โอเคโอเคโอเค
งั้นฝากหนึ่งอย่างฝากอะไรหนึ่งอย่างอยากจะบอกอะไรถึงฟรีนคนละหนึ่งอย่างเรื่องอะไรก็ได้ไม่ว่าจะความเป็นห่วงจะอวยพรอีกรอบก็ได้หรือแบบถ้าแบบเขากลับมาดูคลิปนี้แบบอยากจะฝากอะไรถึงผู้หญิงคนนี้อ่ะเริ่มที่เฮงบ้าง
ผมฝากอย่างหนึ่งเลยนะ
ฝากเรื่อง
คือทุกคนเนี่ย
มองไปกล้องมองไปกล้อง
กล้องอยู่ตรงไหนฮะ
นั่นแหละมองไปเดี๋ยวเขาจับหล่อนเองอ่ะ
ตรงๆนะ คือ
ฟรีน
ทุกวันเนี่ยเพื่อนก็ ทำงานมาระดับหนึ่งจนมีชื่อเสียงมีอะไรแล้วเนี่ย ขอร้อง เลิกทำหน้าแบบนี้ สักที
เราคือแฟนคลับแชร์ทันอ่ะหนึ่งอ่ะดู
ฟรีนชอบทำหน้าอย่างนี้
ใน moment ไหนอะเฮง
ก็บ่อยอยู่นะ
หรอ
เกือบใช่
แล้วคือแฟนคลับก็คือถ่ายทันก็คือสนุกกันละตรงนี้ พี่น้ำ
เอาจริงๆอ่ะก็คือฟรีนเขาพร้อมทุกอย่างแหละไม่รู้จะฝากอะไรเขาเอาเป็นว่าพี่อ่ะฝากตัวพี่กับฟรีนดีกว่า
ได้มองไปในกล้องเลยเดี๋ยวเพื่อคลิปนี้ตัดไป บอกไป to ฟรีน
ฟรีนพี่ทำได้ทุกอย่างพี่กวาดบ้านถูบ้านซักผ้า พี่เป็นเพื่อนเล่นให้ฟาฟี่ได้ฟาฟี่
เล่นได้หมด
ชอบพี่มาก
มองกล้องมองกล้องมองกล้องเลย
ฟรีน ฝากพี่ด้วย
ลูกน้ำ สุดท้าย แม็กกี้คะอยากฝากอะไรถึงพี่เฟย์
ง่ายๆเลยนะหนูอ๋อมันมองไม่เห็นอ่ะ
มองไปก่อนเดี๋ยวเขาจับได้
โอเค
อันนี้นี่
โอเค
นี่ก็ได้ตอนนี้ก็ได้
โอเคพี่ฟีน ก็
ได้
ขอฝากเรื่องสุขภาพละกันแบบ เป็นเรื่องที่โอเค maybe ดูแบบก็พูดทุกวัน แต่ว่าสำคัญมากๆ เพราะว่าทั้งคู่เลยทำงานหนัก มากๆ อยากให้รักตัวเองมากๆ แล้วก็ดูแลตัวเองเยอะๆ เพราะว่าก็ มันต้องไปต่ออ่ะก็อยากให้ สู้ๆนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ
เบกกี้ค่ะ เอาอย่างนี้ ในเมื่อเบกกี้ฝากเรื่องสุขภาพ พลังใจมันก็ต้องมี เราเลยมีโชว์ดีๆ มา up พลังใจ ให้สุขภาพใจของเรามันกระชุ่มกระชวย เอาเป็นว่าไปดูโชว์ต่อไปเลย
อ่า
นะคะแม่อยากเล่นบทแบบ หนูบ้าง
ได้สิ
แม่จะจิ้นกับใครดีอ่ะ จิ้นกับสุนารีก็ไม่ไหวนะ จิ้นกับไอ้ดำไอ้ตั๊กก็ไม่ไหวนะ แม่จะจิ้นกับใครดีอ่ะจะ
แม่ กับหนูไหมล่ะ
กับหนูเหรอลูกอ่ะมันต้องเป็นย่าแล้วล่ะดูแล้วแบบ
อ๋อ
เป็นย่าของหนูแล้วล่ะดูแล้วแบบ คุณหญิงปิ่นเจ้าขา อะไรประมาณนี้คุณหญิงปิ่นวันนี้เครียดไหมคะแหมมีมะม่วงอยู่ 3-4 ลูกจะให้แกะสลักด้วย ด้านหลัง
อ๋อ
ไม่ได้เอามาให้
โอ้แล้วเมื่อกี้หนูเต้นสะบัดเหมือนกันค่ะแม่
ค่ะ หนูอยากให้หนูเต้นในนี้ให้ดูบ้างอะเชฟบะเมื่อสักครู่ที่หนูขึ้นมาแล้วหนูยังไม่ได้เต้นเลย
ยัง อะไรอะคะ อ๋อเมื่อกี้แม่อยู่ตรงนั้นแม่ไม่ได้
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย
เห็นอ๋อหนูเต้นงี้เชฟปะ
เออ
คุณชอบไหมคะไหมคะพูด
เออเดี๋ยวก่อน มันเบาไปไหมเบาไปไหมทุกคน
อ่ะไหนไหนไหนอ่ะแม่สอนแม่สอนท่าสิ
ลูกขา ถ้าเชฟบะ แม่ขอเอานี่ออกก่อนนะ
โอเคโอเค อ่ะพี่เราออกให้อ่ะแม่
แม่ก็มาพร้อมเลยมาทั้งขนทั้งเพชรเลยนะลูกนะ
ได้จ้ะ
เชฟบะ
ละอันนี้แม่เอาละ
เชฟบะ ก็ไม่เอาละไม่เอาไม่เอาขนละทิ้งเลยลูกทิ้งเลย
ทิ้งทิ้งเลย โอเค ทิ้งไปเลย
เชฟบะของหนูมันยังไงนะลูกเชฟบะแค่นี้เหรอลูกเช่
เชฟปะใช ค่ะ
ฟ
ปะเออ
คุณชอบไหมคะไหมครับอ๋อ
นี้ จะใช่
แค่นี้เหรอลูกเหรอของ
เชฟปะ
คุณชอบไหมคะ
คุณชอบไหมคะไหมคะพูดน้อง
โน้มลงไปมันเบามันเบา
อ๋อมันเบาไป
มันต้องสำหรับแม่ก็คือเชฟไปนะซ้ายไปก่อนนะลูกนะซ้ายแล้วก็ขวานั่งเหมือนนั่งส้วมเลย
นั่ง
แล้วนั่งปั๊บแล้วลูกหนูก็งับ
นั่งนั่ง โอ้
เหมือนว่ายน้ำ ทำได้ไหมลูก
เอาใหม่ค่ะแม่
อ่ะนะ
เอาไปด้วยกันหนึ่งสองสามไป
หนึ่งสองแล้วก็นั่งแล้วก็ไปนะอ่ะไป
โอเคอ่ะหนึ่ง
เชฟบะตาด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 า เออ ได้
เหมือนจะเป็นไป
<laughs> เป็นไปได้ เป็นไปได้ เป็นไปได้
เป็นไปได้โอเค
ขอบคุณมากลูกสาวขอบคุณค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะแม่แล้วก็เดี๋ยวฝากคุณแม่ฝากผลงานแล้วก็เดี๋ยวลูกให้เวทีคุณแม่เลยฝากปิดงานได้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ให้แม่ปิดงานเลยเหรอลูก
ใช่
อุ้ย
เพราะว่าอะไรติดคะคุณแม่
จะดีนะ
อ๋อ <laughs> จะดีค่ะ
จะดีนะ
จะดีเลย
ก็ผลงานของแม่ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะทำผลิตภัณฑ์ 3 ตัวมีกาแฟ มีคอลลาเจน มีไฮพลัสคือมีไฮดีท็อกไฮไฟเบอร์ แล้วก็ผลงานตอนนี้ก็เป็นเพลงแบบ เดี๋ยวหนูช่วยแม่เป็นสร้อยนิดนึงได้ไหมคะ
สร้อย
เฮลเอาเฮลเฮลอย่างนี้นะ
โอ้คำสร้อยน้องฟินชอบมากคำสร้อย
คำสร้อย นะ เอิงเอิงเอยชะเอิงเอยชะเอิงเอย
เฮ ลเอาเฮลเฮล
ได้แต่คีย์ไม่ได้อะลูก
แม่น้องฟินครั้งแรกค่ะ
โอเค
ครั้งแรก
ดีน่ารักดีลูกค่ะหนูจะให้แม่ปิดงานเลยเหรอ
ได้ ใช่ค่ะฝากด้วยคุณแม่
แล้วก็ ค่ะอ่ะได้ได้งั้นเดี๋ยวแม่ยึดเวทีเลยนะ
ก็ทำได้แฟนๆชอบมากเนี่ยแม่จับตาดูเลยนะใครไม่เต้น
อืมพร้อมไหม เมื่อ 26 ปีหนูเกิดยังกับเพลงนี้ที่แม่จะเริ่ม
แล้วแม่หนูอายุ26 ขวบอะ
พอดีเลยนะลูก
ปีเนี้ย
มันดังใน TikTok เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเลิกไม่ลง
อ๋อจริงเหรอคะ อ่า
ใครร้องได้เดี๋ยวช่วยกันร้องนะ
ได้เลยฝากเวทีกับคุณแม่ค่ะแม่ฮายค่ะ
ได้ค่ะ มาพร้อมเต้นไปด้วยกันค่ะ เลิกไม่ลง